คำศัพท์ในวงการพระเครื่องต่างๆนะครับสลบเงี้ยลูกค้าก็เลิกลักเลิกลักแล้วสลบอะไรวะแล้วก็เดินไปนะครับหนังลมเขาจะตอบมาบอกว่าเมื่อกี้หนังอะไรหนังลมหนังลมก็ได้ลมไงเขาก็ตดให้เราป้าบหนึ่งนะครับ สวัสดีกับรายการตี๋สั่งลุยนะครับในช่องของคังปากน้ำวันนี้เป็นวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับขอให้เพื่อนๆเดินทางโดยปลอดภัยไปเที่ยวกันสนุกสนานนะครับมีความสุขมากๆนะครับเราก็อยู่ในวงการพระเครื่องมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ดีว่ามันก็จะมีคำศัพท์ในวงการพระเครื่องต่างๆนะครับเหมือนกับวงการอื่นอะไรอย่างเงี้ยระหว่างเซียนด้วยกันเองระหว่างพ่อค้านะครับเซียนพ่อค้าอย่างเงี้ยที่เราส่งซิกกัน <coughs> อ่าที่เราเรียกว่าส่งซิกดีกว่านะครับ บางทีลูกค้านั่งๆอยู่ก็งงเฮ้ยอะไรวะเลิกลักเลิกลักนะครับสลบเงี้ยลูกค้าก็เลิกลักเลิกลักแล้วสลบอะไรวะแล้วก็เดินไปนะครับเท่าที่นึกออกก็ประมาณสิบกว่าคำนะครับอ่าอย่างเช่นคำแรกเลยดีกว่านะครับรั่ว นะครับเป็นคำศัพท์ง่ายๆแต่ความหมายนี่มีมูลค่าสูงนะ อย่างเช่นว่ามีคนซื้อกับคนขายพระนะครับคนขายพระต้องการราคา ห้าหมื่น บาทผู้ซื้อก็ต่อไปในราคา สี่หมื่น บาท แล้วก็ต่อรองกันอยู่พักใหญ่ๆนะครับแล้วผู้ขายก็บอกว่าเออ เดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนนะครับขอตัดสินใจก่อนว่าเออในราคา สี่หมื่น บาทขายได้ไหมนะครับแล้วก็เหมือนกับเอ่อทิ้งช่วงระยะเวลาไปพักหนึ่ง แล้วก็เดินกลับมาบอกว่าโอเค ผมขายให้คุณในราคา สี่หมื่น บาทละผมตกลงขายให้แต่ผู้ผู้ซื้อก็บอกว่า เออราคานี้ผมยอมก่อนนะครับ ยอมก็คือว่าไม่ซื้อแล้วรู้แล้วว่าที่ให้ราคาที่ผู้ซื้อเนี่ยที่ต่อราคาไป สี่หมื่น บาทอ่ะ มันเป็นราคาค่อนข้างสูงเกินไปแล้วแล้วซึ่งเอามาซื้อไป สี่หมื่น บาทก็คงขายไม่ได้ ก็เลย ยอมก่อนเคสนี้ก็จบกันไปไม่มีการซื้อขายนี่คือที่มาของคำว่ารั่วสองหลุดอ่าหลุดก็คืออย่างเช่นว่าผู้ซื้อกับผู้ขายผู้ขายเปิดราคาพระไว้ สามหมื่น บาทก็ตกลงซื้อไปเลยในราคา สามหมื่น บาทไม่ยอมลดผู้ขายก็ไม่ลดผู้ซื้อก็ซื้อเลยอันนี้ก็อาจจะทำให้ผู้ขายคิดว่าหลุด หลุดหมายถึงว่า เฮ้ยพระองค์นั้นมันมันเกินกว่านี้เยอะไหม
เราขายหลุดอ่ะ
เออเกินกว่านี้เยอะไหมเกินกว่า สามหมื่น เยอะไหมถึง ห้าหมื่น ไหมถึงแสนหนึ่งไหมถึง สองแสน ไหมเออเหมือนกับขายราคาที่ตกหล่นไปเยอะ อะไรอย่างเงี้ยก็คือที่มาของคำว่าหลุดต่อไปเลยดีกว่าสลบอย่างที่บอกมาตอนแรกนะครับเดี๋ยวอธิบายผมอธิบายเพิ่มเติมว่าไอ้คำว่าสลบมันคืออะไร อย่างเช่นว่า เราดูพระแล้ว หรือว่ามีคนเรียกเราไปดูพระนะครับ เรียกเราไปดูพระแล้วเราดูพระองค์นั้นน่ะไม่แท้ พอไม่แท้ปุ๊บแต่ว่าเพื่อนที่ที่ยืนอยู่หน้า ผู้ซื้อกับผู้ขายกำลังเจรจากันอยู่เนี่ย ที่เขาให้เราไปช่วยดูเนี่ย เราก็ต้องบอก คนที่เรียกเราว่าเออส่งซิกกันไปว่าเฮ้ยสลบนะ สลบก็คือพระองค์นั้นที่เราดูอ่ะยังไม่ชอบยังไม่แท้ยังไม่ถูกใจ นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นทางเลี่ยงดีๆนี่เอง ให้พูดเพราะๆหน่อยเพราะบางคนบางคนคนขายก็ไม่เข้าใจการพูดจาแบบนี้เนี่ยมันมัน save ทั้งทั้งเราด้วยนะครับเพราะว่า พระทุกวันเนี่ยเราจะไปบอกของเขาแท้หรือไม่แท้เป็นไปได้ยาก เพราะว่าบางคนคนขายเนี่ยไม่เข้าใจว่าเอ้ยพระเขาเก็บมานานทำไมไม่แท้หรือว่าพระเขาเช่ามาจาก ที่อื่นอะไรเงี้ยทำไมถึงไม่แท้เราก็จะตอบเพียงแต่ว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ เราซื้อได้กับซื้อไม่ได้แค่นั้นเองนะครับคำต่อไปเลยก็คือ สบายดีนะมีลูกค้ามาขายพระหน้าร้านหน้าร้านหนึ่งนะครับ เราก็ไปเห็นเป็นหน้าร้านของพวกเราเอง เราก็จะเดินไปบอก อ่ะสบายดีนะ ก็ในความเข้าใจตรงกันก็คือ ขอจองไว้นะ เอ่อถ้าได้ถ้าได้เช่าอะไรเงี้ยถ้าได้เช่าพระชุดนี้เราขอจองต่อนะเราขอจองซื้อต่ออะไรเงี้ยนะครับ ขอดู อ่าเมื่อซื้อเสร็จแล้วเราขอดูอาจจะจบการซื้อขายหรือไม่จบการซื้อขายนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าจบการซื้อขายแล้วเราขอขอดูพระชุดนี้ต่อนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นคำคำศัพท์ที่ฟังแล้วก็ตลกตลกดีนะสบายดีนะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมก็งงตอนขึ้นมาใหม่ๆก็งงอะไรสบายดีเดินทั้งวันเจอทั้งวันจะมาถามสบายดีจังอะไรอย่างเงี้ย นะครับต่อไปก็ตกรถนะครับตกรถอย่างเช่นว่ามีการซื้อขายกันอยู่แล้วเราปกติเราจะมีหุ้นส่วนในนั้น แต่เที่ยวนี้เราไม่ได้หุ้นไปด้วยนะครับ ก็แปลไปได้ว่าว่าตกรถคือคือตกรถก็คือไม่ได้ไปด้วยกันไม่ได้หุ้นกับเขานะครับอีกอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าอย่างเช่นพระเครื่องเนี่ย มีตอนนี้กำลังมีพระเครื่องกอไก่กำลังมีราคา ค่อนข้างสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับมีเหมือนกับราคาตลาดดีขึ้นมีคนเข้ามาสนใจในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ แล้วเราไม่ได้เข้าไป ซื้อขาย อย่างเงี้ยไม่ทันในการซื้อขายเขา เราก็เรียกว่าตกรถนะครับ ไม่ไม่ทันไม่ทันราคาเขาไม่ทันอะไรเงี้ยไม่ทันในการ ในการเข้าไปเล่นหาด้วยกันก็คือเรียกว่าตกรถได้นะครับต่อไปคือหนังลมหนังลมก็คือหุ้นหุ้นซื้อพระแต่ไม่ลงทุนนะครับ หุ้นซื้อพระด้วยกันแต่ไม่ลงทุนอย่างเช่นว่าเขาซื้อพระกันไว้หนึ่งแสนบาทแล้วบอกเอ้ย หนังลมนะอ่า แล้วพอเขาขายไปแสนห้าพันบาท เราก็ต้องได้ส่วนแบ่งใช่ไหมคนทั่วไปต้องคิดอย่างนั้นใช่ไหมหุ้นหุ้นลมใช่ไหม แต่จริงๆเปล่าครับเขาจะตอบมาบอกว่าเมื่อกี้หนังอะไรหนังลมหนังลมก็ได้ลมไงเขาก็ตดให้เราปาดหนึ่งนะ <laughs> เป็นมุกนะครับแต่จริงๆมันคือการลงทุนโดยที่ใช้ปากเปล่าเฉยๆ นะครับว่าเออหุ้นด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
จะอยู่ในพรรคพวกเดียวกัน
แต่ยังไม่เออมันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ก็เลยเข้าใจตรงกันว่าเออหุ้นด้วยหุ้นโดยยังไม่ต้องลงทุนอันนี้คือหนังลมนะครับต่อไปก็หนีหนีคืออะไรมีคนมาถามมาเครื่องเราว่าเอออันเนี้ย ขายได้เท่าไหร่ เราก็บอกเออขายได้สองแสนนะ แล้วเขาก็ไปเช่ามา พอไปเช่ามาเสร็จ เอ่อในวงการพระเครื่องเนี่ยจะมีสัจจะไว้ ระดับหนึ่งว่า ถามพระใครหรือว่าตกลงอะไรกับใครไว้
เหมือนเป็นมารยาทของ
เออ
เอออะไร
มันเป็นมารยาทเบื้องต้นเลย ที่ทุกคนรักษากันไว้นะ และควรรักษาต่อไป อย่างเช่นว่าไปถามพระเครื่องคนหนึ่งไว้เออ บอกว่าเออ พระองค์นี้พี่พอรู้ราคาไหมครับว่าขายได้ประมาณเท่าไหร่ อ้าวพอบอกเขาบอกราคาเรามาเออประมาณสองแสนบาท แล้วเขาก็บอกว่าเออ ถ้าได้ซื้อเนี่ยขอดูหน่อยนะ อย่างเงี้ย พอผู้ซื้อพอผู้ที่ไปถามเขามาปุ๊บได้ซื้อมาปุ๊บก็ เหมือนกับแบบว่า เอออันนี้ซื้อมาสี่แสนแล้วนะ ไม่เอามาให้เขาดูหรือว่าหลบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าซื้อมาถูกแล้วก็ไม่ ไม่อยากแบ่งอ่ะต้องพูดว่าไม่อยากแบ่ง ไม่อยากแบ่งหรือไม่ทำตามครับไม่ทำตามกติกาที่ที่วงการพระเครื่องมันสืบเนื่องกันมาสืบต่อกันมานะครับนั่นก็คือคำว่าหนีสุดท้ายก็ไปด้วยนะไปด้วยก็คล้ายๆหุ้นนะครับคล้ายๆหนังลมคล้ายๆหนังคล้ายๆหุ้น เช่นเห็นเขาซื้อพระกันอยู่ เราก็เดินไปมันเป็นเพื่อนกัน ซึ่งเคยหุ้นกันประจำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดินมาบอกว่าเฮ้ย อย่างเช่นเขาซื้อซื้อขายกันอยู่เราเดินไปเออเห็นเขาซื้อขายกันอยู่เฮ้ยไปด้วยนะ อย่างเงี้ยมันก็รู้กันละว่า เฮ้ย มีหุ้นเพิ่มมาหนึ่งหุ้นนะอะไรอย่างเงี้ยจะกี่เปอร์เซ็นต์จะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตกลงกันไปสี่คนห้าคนในในการซื้อขายครั้งนั้นก็แล้วแต่ตกลงกันนะครับอันนี้ก็เฉพาะเจาะจงหน่อยไทเกอร์นะผมเข้ามาใหม่ๆก็งงไทเกอร์ไทเกอร์นะไทเกอร์แล้วอะไรว่าไทเกอร์การยืมพระไปขายนั่นเองเช่นเรามีพระอยู่นะครับมีเพื่อนมีเพื่อนมา มาดูแล้วก็บอกว่าเอออันเนี้ย ขอไทเกอร์หน่อยนะก็คือเหมือนกับขอยืมพระไปไปขายหน่อย นะครับบางทีเขาอาจจะมีลูกค้าอาจจะมีลูกค้าที่สั่งพระ รุ่นนี้ไว้นะครับ เขาก็จะแจ้งมาว่าเออมาเดินดูแล้วเขาก็บอกว่าเออไทเกอร์ไทเกอร์ก็คือยืมพระไปขายก่อนพอเขาขายเสร็จเขาก็ตังมาให้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่ที่เครดิตของคนไทเกอร์พระนะครับแล้วก็คำว่ากงนะครับการที่ซื้อพระ ราคาสูงเกินความเป็นจริงไปหน่อย ก็จะอยู่นานหน่อยนานหน่อยคือเหมือนกงที่ เออเหมือนที่คังปากน้ำเขาชอบพูดนะครับอยู่กับกงไม่เขาไม่ได้ชื่อกงนะคังปากน้ำอ่ะคงจะอยู่เป็นกงไปเลยอยู่นานๆอยู่กันไปอีกนานอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าจะอยู่
คำสุดท้ายของวันนี้ที่นึกออกนะ ตกควายเนี่ยตกควายนี่ก็คือเรามีพระองค์หนึ่งเราได้มาโดยที่ไม่รู้ราคาเปิดขายพวกเพื่อนฝูงไป ในราคา หนึ่งแสน บาท ซึ่งจริงๆพระองค์นั้นอาจจะขายได้ถึง สามแสน บาท แต่เราก็เปิดไปแล้วอ่ะเพื่อนถามว่าเปิดเท่าไหร่อ่ะเปิด หนึ่งแสน บาท คือในวงการพระนะครับมารยาทถ้าเราเปิดราคาไหนมันจะยึดติดคำ พูดของเราไปแล้วว่าเราเปิดราคานั้น
มันมันจะไม่มีแบบเปลี่ยน
เออไม่มีว่าพอเปิดไป หนึ่งแสน บาท แล้วจะเราจะมาเปลี่ยนได้ว่าเป็น สองแสน สามแสน ไม่ได้นะครับเปิดคำไหนคือคำนั้นถ้าเขาไม่ซื้อถือว่าจบ นะครับอย่างเช่นว่า พอเราเปิดไป หนึ่งแสน บาทจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าพระราคาไหน
แต่เราพอใจในราคาที่
ราคาขายดีเท่าไหร่อ่า แล้วเราพอใจในราคาที่เราเปิดแล้ว หนึ่งแสน บาทเพื่อนก็ซื้อไปเรามารู้ทีหลังว่าเพื่อนขายไป สามแสน บาทนะครับเราก็เรียกกรณีนี้ว่าตกควายขายตกควาย
ขาย
ในวงการหุ้นก็ขายหมูขึ้นดอยอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีนะครับเรื่องราวสนุกสนานเยอะไว้วันไหนนึกออกจะมาทำเป็น อี พี ต่อไป ให้สนุกสนานกันเฉยๆจริงๆมันเป็นเรื่องสนุกสนาน
มันประสบการณ์
พอมีกำไรก็แบ่งกันกิน
มันก็เหมือนเป็นสังคมของคนรุ่น
เออมันเป็นสังคมของเพื่อนฝูงพี่น้องนะครับที่อยู่ด้วยกันมานานหรือว่าท่านอื่นมีคำศัพท์อื่นนะก็บอกใต้คอมเมนต์มาได้เลยถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไร เกี่ยวกับอะไรนะครับ คอนเทนต์แบบไหนพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวจะดูว่าทำได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้อยากทำมากอยากดังพุ่งตรงอยากดังอยากดังเหมือนคังปากน้ำเออ
อยากนักสู้ เออ
เพราะตอนนี้อยากตามติดเขาเพราะตอนนี้ทิ้งห่างกันนิดเดียว ทิ้งห่างหมื่นกับหนึ่งอะพุ่งตรงเลยเข้าไปหมื่นเรายังอยู่หนึ่งอยู่เลยก็ฝากติดตามทั้งสองนะครับคังปากน้ำและ คินทิติตลับทองนะครับ ส่วนตี๋สั่งลุยเดี๋ยวไปตามในคลิปเอา
ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าแล้วก็กด subscribe ให้ถึงแสน sub ให้ช่องคังปากน้ำเนี่ยทะลุแสน sub ขึ้นไปเลยนะครับ ก็ท่านใดที่มีพระเครื่องพระบูชา แบบของเก่า พวกถ้วยชามเบญจรงค์ถมทอง ชุดน้ำชากระเพาะปลาหิ้งพระอะไรต่างๆเนี่ยผมดีรับเช่ารับซื้อรับจำนำนะครับ ยินดีบริการถึงหน้าบ้านนะครับ ด้วยเงินสดนะครับ ก็ท่านใดที่มีเนี่ยส่งรูปมาทาง ไลน์ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ เค แล้วก็เลขเจ็ดเจ็ดตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ แล้วก็ท่านใดที่อยากติดตามผลงานของผมเพิ่มเติมเนี่ย เข้าไปที่หน้าแฟนเพจ Facebook ร้านคังปากน้ำก็ได้นะครับ มีไลฟ์สดทุกวันอังคารกับวันศุกร์เวลา สองทุ่มตรงนะครับ แล้วก็จะมีการโพสต์เฟซโพสต์ผลงานอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับ อาจจะได้อารมณ์ที่แตกต่างกันไปจาก YouTube นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ผมคังปากน้ำขอลาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านไปก่อนนี้ครับ และเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ